สวัสดีครับ เรามาทดสอบการอัดวิดีโอ ตัวอย่างวิดีโอของ MONDO 5001Q นะครับ ซึ่งตอนนี้ แอดไว้ก็จะลดราคาเหลือ 3,900 นะครับ เป็นหน้าจอ Full HD Quad Core นะครับ จะบอกว่าตัวนี้ถ่ายวิดีโอโฟกัสไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ มันเหมือนมันโฟกัสไม่ค่อยติดหรือไงไม่แน่ใจนะครับ เราก็จะลองมาดูว่ามันโฟกัสเป็นยังไง ถ้าอยู่ไกลๆอย่างนี้ครับ อยู่ไกลๆแบบไกลๆอย่างนี้ก็ พอดูได้ แต่ถ้าเริ่มขยับเข้าไปอย่างนี้ มันจะเริ่มดูเหมือนเบลอๆนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะพอเราแตะโฟกัสปุ๊บ มันก็ไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย ก็จะเบลอไปเลย คือการโฟกัสได้มันต้องอยู่ในระยะประมาณห่างจากวัตถุประมาณ 5 นิ้ว น่าจะประมาณนั้นนะครับ ถ้าขยับเข้าไปใกล้ก็จบข่าว ก็สำหรับในกล่องที่มีมาให้นะครับ ในกล่องก็จะมีสาย USB เป็น Micro USB นะครับ หูฟัง In-Ear นะครับ เสียงเป็น Small Talk เสียงก็ระดับ Small Talk ทั่วไปนะครับ ก็มีหัวชาร์จนะครับ อันเล็กๆ คุณภาพก็น่าจะโอเคอยู่ ใบรับประกัน คู่มือนะครับ แล้วก็ฟิล์มกันรอยเท่านั้นนะครับ ไม่มีเคส ไม่ได้มีเคสแถมมาให้ แต่ได้ยินเขาบอกว่าใช้เคสของ HTC Butterfly ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะใช้ได้นะครับ คู่มือก็เป็นเล่มๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับสเปคเครื่องนี้คร่าวๆนะครับ 3G นี่ก็แรงใช้ได้นะครับ 42.2 เมก CPU Quad Core 6589 1.2 กิก RAM 1 กิก ROM 4 กิกนะครับ กล้อง 12 ล้าน 13 ล้านนะครับ อย่าคาดหวัง ค่อนข้างแย่นะครับ กล้องหน้า 2 ล้าน แล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นจุดดี อาจจะไม่กี่ข้อของรุ่นนี้คือหน้าจอ Full HD แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนื้อที่ที่เขามีให้ลงแอปมากถึง 4 กิกนะครับ ทำให้เราลงแอปได้เยอะมาก แล้วก็ เราสามารถใส่ SD เพื่อให้ Data อะไรต่างๆ อยู่ใน SD card ได้ แล้วเนื้อที่ในการลงแอปหลักของเครื่องนี่ 4 กิกเต็มๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีเลยคือหน้าจอ Full HD อย่างที่บอกไว้ ซึ่งมันราคาถูกมาก 3,900 แต่ว่ามันก็ดีก็ไม่กี่อย่างนอกนั้นก็ค่อนข้างถือว่า พอดีพอดีแล้วก็ค่อนข้างไปทางแย่ เอาแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือแบต 2,100 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ส่วนข้อเสียนี่ก็ลำโพงเบา ความหน่วงของซอฟต์แวร์ แล้วก็กินแรมมาก ทำให้เล่นเกมอยู่ดีๆ ก็เด้งก็หลุดได้ เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมา REVIEW ให้ดูนะครับ สวัสดีครับ